ก็ทำน้ำพริกไปด้วยนะแล้วก็ฟังรายการไปด้วย นะครับ นะ เข้ามาแล้วฝากกด ไลค์ให้ด้วยนะครับนะพี่นกสวัสดีพี่ลมหายใจสวัสดีพี่สุจารีสวัสดีมาทันเนาะเจ๊เนาะพี่ปาสวัสดีครับนะ เดี๋ยว แรกๆนี่ก็สวัสดีกันก่อนเนาะ เพิ่งทำน้ำพริกเสร็จ เยอะมาก หม้อหนึ่งอะนะพี่เมย์สวัสดีจ้ะ พี่ชนนิชาสวัสดีค่ะนะ ก็ถือว่า จบสวยนะครับนะพี่วัฒนาสวัสดีครับ จบสวย แล้วก็ น่าจะถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ ของตัวเอง นะครับ พี่ดีมสวัสดีครับพี่อดิ พี่โบชมพูพี่ไอโก พี่สุรีวันพี่เก๋ นะครับก็ จริงๆมันก็ดีนะฮะ อย่างที่เดียเคยพูดไปแล้วว่า <coughs> ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับระหว่างพระสงฆ์กับฆราวาสนะที่ ด่ากันไปด่ากันมาพูดตามหลักชาวบ้านนะเนาะ แล้วตัวผมเองเนี่ย นะครับ ไม่รู้อาจารย์จตุรงค์จบไหมอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์ นะครับ นะเพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะแรงอะเนาะ นะ มันก็แรงอยู่อะนะครับ แล้วผมก็ คือต้องเรียนตรงนะอย่าว่าผมนะ ผมก็ตอนเรียนภาษาไทยเนี่ยก็จะไม่ค่อยที่จะมีความรู้ เพราะว่าไม่ค่อยสนใจเรียน แต่ก็พอจะเข้าใจอยู่บ้าง โอ้เรือมันดังมากมันสวนกันแป๊บหนึ่งนะ เรือมันดัง สวัสดีค่ะพี่รานีสวัสดีค่ะพี่บันเทิงเริงรมย์สวัสดีค่ะนะเรือมาสวนกัน นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เขาก็รีบส่งของนะเพราะว่า น้ำมันกำลังจะขึ้นนะ พี่แสงเดือนสวัสดีครับนะ สักครู่นะครับเสียงมันเข้า ที่เรือมันไม่เหมือนรถนะมันก็ไปช้าๆนะ กรแปดท่านอุเทนไม่เข้าเลยเพราะผมก็เลยจะบอกเรื่องนี้เหมือนกันว่า พี่มุมอะไรพอดี ผมอ่ะ ถึงขนาด ไม่ค่อยได้สนใจเรียนนะ แต่กูว่ากูแต่งกลได้สัมผัสกว่านี้ พี่มารินีพอดีกูว่ากูน่าแต่งกลได้สัมผัสมากกว่านี้นะ ตอนแรกก็ตอนที่ ทำ น้ำพริกอ่ะ กูก็พยายามฟังนะ ตอนที่สัมภาษณ์ พระมหาอุเทนนะเนาะ ที่คุณอาร์มอ่ะคุณอาร์มไปสัมภาษณ์อ่ะ มันมีชื่อกูใช่ไหม มันมีชื่อเดียใช่ไหม ถ้ายังไม่บรรลุอย่าออกมาวิจารณ์ใช่ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ฟังกรฉ่ำพี่ปุ๊กนะ สุนทรภู่ นะมีใช่ไหม กูก็นึกว่ากูรอดนะ สุดท้ายกูก็ไม่รอดนะแกก็ยังคงแบบ มีอคติกับตัวผมอยู่นะ สวัสดีจ้ะ เหมือน อันนี้ คืออันนี้ผมก็คงจะไม่ไปลงดีเทลถึงขนาดนั้นนะพี่เมย์ นะมีเบียร์มีเดียค่ะนะกูนึกแล้วนะ ต้องมีกูอะเนาะ <laughs> ไม่รู้พี่นุชสวัสดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า คือเอาง่ายๆว่าหลังจากที่ แกไม่ได้ มีผู้ใหญ่เอาดีกว่าเอาตรงๆเลยมีผู้ใหญ่บอกให้ผมหยุดผมก็เลยหยุด เป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนี่แหละผมก็เลยหยุด แล้วผมก็ไม่เคยพูดถึงแกเลยเอาง่ายๆนะ แต่ก็ไม่คิดว่าโอ้โหแกก็ยัง จดจำกูเนาะ อ่านไม่ลืม <laughs> ทักทายครับพี่ม่อนนะสุนทรภู่ร้องไห้ นะ ก็ พอมันจบแบบนี้ก็ถือว่าดี ผมเคยพูดแล้วนะต่างคนต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ดีกว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องมาก นะ ใน ประเทศเราที่มันสำคัญกว่าเนาะ เพิ่งรู้ว่าที่เงียบไปเพราะโดนเตือนด้วยวาจานะ ก็ผมก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่าแกก็ยังแบบ คนแบบโกรธเคืองผมอยู่อะเนาะผมก็ไม่รู้อะเนาะ พอ กำลังทำน้ำพริกนะทั้งไอเบียร์ทั้งไอเดีย กูฮึเลยนะกูฮึเลยตะหลิวกำลังแงะอยู่กูฮึเลยนะกูหยุดเลยนะกู stop เลยนะ ขอฟังอีกรอบหนึ่งกูขอฟัง แม่เนาะกู นะก็ต้องคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่พอมันมี ภาพหรือคำพูดหรือคลิปก็ดี ออกมาแบบนี้ ทางวัดชนะสงคราม ผมต้องเรียนตรงๆเลยว่าทำถูกแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบานปลายกว่านี้ นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าวันนี้แพรรี่กับอาจารย์เบียร์ไม่ไปออกรายการโหนกระแส วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็อัดกันอีก นะครับผมคิดว่านะพี่จินตนาสวัสดีครับพี่ปุ๋ยแกยังติดใจพี่อยู่ คงไม่ติดใจแล้วมั้งเขาห้ามพูดถึงทุกคนแล้วนี่ หรือว่าเขาห้ามพูดถึงแพรรี่ กับอาจารย์เบียร์คราวนี้มาทางกูหรือเปล่าวะกูก็งงๆเลย กูยังกลัวๆอยู่เลยเนี่ย นะ ปากบอกอยู่แต่ในใจนะก็ไม่รู้อนุโมทนาให้ท่านนะ รักไม่ลืมไม่ต้องรักกูหรอก ไม่ต้องรักกูก็ได้ ต้องติดตามต่อไปผมคงหยุดแล้วล่ะ นะเพราะว่าใบเตือนครั้งที่สองเนี่ย ถ้ายังมีพฤติกรรมอยู่เนี่ยอาจจะต้องถูกขับออกจากวัดนะ ครับ นะแกโดนจดหมายนะถ้าแกไม่โดนจดหมายก็นะ <laughs> แม่กูจะมาทางกูคนเดียวเลยคราวนี้ นะ แต่ก็ไม่ผมก็ไม่ได้อะไรนะเพราะว่า ผมถือว่า ถ้าท่าน เอ่ยวาจามาแล้วแบบนี้ ผมไม่เชื่อว่าท่านน่าจะรักษาวาจาของท่านนะ เข้าใจป่ะ นะแล้วผมเองก็พูดตรงผมก็เนี่ยมาพูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในรายการโหนกระแส ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเรื่องราวที่เกิดในโหนกระแสผมก็ไม่ค่อยได้พูดถึงหรอกนอกจากเนี่ย ทักมาพิมพ์มาเงี้ยเด็กก็จะพูดเฉยๆนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ปุ๋ยที่ส่งมาผมก็พยายามเข้าไปดูนะความโชคดีของผมคือ ผมไม่ได้พูดจาบจ้วงอะไรท่าน นะ ไม่ได้พูดแบบจาบจ้วงท่านน่ะก็ถือว่าเป็นความโชคดีผมไป นะ ก็ต้องขอบพระคุณท่านมากนะครับ ที่อุตส่าห์คิดถึงกู แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องคิดถึงผมก็ได้นะ ไม่ต้องคิดถึงผมหรอกนะ <laughs> แยกย้ายครับแยกย้าย <laughs> แยกย้ายกันไปแต่โอ้โหอาจารย์จตุรงค์แกแบบอัดแบบ กูว่าตอนนี้นะมีเรื่องกับใครก็มีได้แต่อย่ามีเรื่องกับจาตุรงค์นะกูบอกก่อนนะ <laughs> โอ้แกใส่แบบ กูผัดน้ำพริกไปกูก็ ขนาดนี้เลยนะเนี่ย นี่มันขนาดนี้กันเลยทีเดียวอ่ะ โหแต่ละคำนี่ออกมานะแบบโห ขนลุกขนลุกเลยจ้า ฝากกดไลค์ด้วยนะจ้าฝากกดไลค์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  ไม่เรียกไม่เคารพกันเลยอ่ะ เอาว่าเปิดศึกกันอ่ะ โอ้โห รุนแรงเนาะรุนแรงรุนแรงรุนแรง คนเนี่ยเวลามันไม่ชอบหรือมันเกลียดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีความเมตตาซึ่งกันต่อกันอยู่แล้วนะเข้าใจป่ะ แต่ดูน้ำเสียงท่านก็เบาลงเยอะนะตอนจบมาเนาะ ตอนจบท่านก็เบาลงเยอะ นะ อาจารย์เบียร์ก็ ชัดเจนนะครับนะแกก็ชัดเจนของแกเนาะ นะ ก็ หนึ่งวันพันเรื่องชิบหาย ยอมรับเลย นะหนึ่งวันพันเรื่องนะ <laughs> เอ้ยกูจะบ้า <laughs> จริงๆกูจะบ้าจริงๆนะ อ๋อตายแล้วมัน โทษทีนะครับข้อความมันไอตรงหน้าจอเดี๋ยวมันหลุดไปเนาะเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปอ่านเนาะ นะครับ นะ สวัสดีค่ะพี่มาดามอ้วน นะ กดไลค์ให้แล้วขอบพระคุณมากค่ะ โหนเทปนี้ คือเดือดมากอาจารย์จตุรงค์นะก็ไม่ค่อยเห็นอาจารย์จะเดือดนะ หยุดที่เราเบาที่สุดนะครับนะเบาแล้วผมหยุดตั้งนานละ เราต้องออกมาหุงข้าวกันเองค่ะ อะไรวะกลัวต้องออกมาหุงข้าวกินเองอ๋อได้ยิน ท่านเอ่ยชื่อพี่ด้วยนะเอ่ยทำไมก็ไม่รู้ไม่ต้องเอ่ยถึงกูหรอกนะ ต้องรักษาวาจาไม่งั้นอยู่ไม่ได้ <laughs> นะใส่ยับนะอาจารย์จตุรงค์แซ่บมากวันนี้ นะ ด่าจนสำนึกไม่ทัน <laughs> ขำจะบ้า ขนมอาจารย์ล็อตนี้อร่อยเหาะค่ะ นะ ทางไป นะทางไปลุ้นไปฮะพี่ แกกำลังทำขนมไหว้พระจันทร์ขายอยู่อ๋อ ดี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  สวัสดีครับพี่เดียสวัสดีค่ะ นะ พี่นีรนุชใช่ไหมนีรนุชนี่อ่านถูกต้องไหมคะ วันนี้ยกให้อาจารย์จตุรงค์ค่ะเจ็บแสบมาก อาจารย์จตุรงค์แกคนจริงกล้าพูดต่อหน้า คุณโมสาเหรอ ฟังไปลุ้นไปกลัวหมายสาร สวัสดีครับพี่เดียมาแล้วครับพี่จิรัตน์สวัสดีครับหนูหนีเองอ๋อหนูหนีเหรอ อ๋อหนูหนี ต้องมาอ่านเครื่องนี้เพราะว่าเครื่องนี้ปรากฏว่า ข้อความมันล็อกไปแล้วอะ มันไม่ขึ้นให้แล้วอะ เนี่ยมันไม่ขึ้นให้แล้วมัน เรียกว่าอะไรอะมันหยุดแล้วพี่วัฒนาสวัสดีจ้าดีจ้าพี่เล็กนะ ก็ถ้ามันออกมาจบแบบนี้ผมก็ นะอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะครับ คือก็ไม่อยากให้เกิดก็บอกแล้วว่าพูดมาหลายครั้งแล้วว่าไม่อยากให้มันเกิด นะ มันเกิดแล้วมันก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเนาะแพรรี่พูดตอนท้ายดีมากครับนะ ก็มันก็จริงอะนะ คือ แล้ววันเนี้ย พอต้องมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันไม่มีผลดีอะไรแล้วก็ ตัวของสังคมก็ไม่ได้อะไรด้วยเข้าใจไหมฮะ ก็ต้องขอบคุณรายการโหนกระแสนะที่วันนี้ เอา เรื่องราวเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นเพราะไม่งั้นเนี่ย ภาพลักษณ์ของ วงการสงฆ์มันก็ยิ่งเสียยิ่งเสียไปเพราะว่า เราดูจาก คอมเมนต์น่ะ นะมันก็ รถทัวร์ก็ไปง่ายอ่ะคอมเมนต์น่ะ แต่ละคอมเมนต์ต้องบอกแบบนี้รถทัวร์ไปง่ายไง นะ น้ำพริกพี่เดีย มาผัดตอนดูโหนกระแส น่าจะเผ็ดคูณ2 <coughs> แต่จริงๆนะ ตอนที่เขาบอกว่าทั้งไอ เบียร์ทั้งไอเดียกูเขาบอก กูก็ต้องเป็นกูแน่ๆเลย คงไม่ใช่ใครอื่นแต่กูดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นกูแล้วล่ะ นะ ฟังอาจารย์เบียร์ตอนท้ายน้ำตาคลอเลยค่ะใครตายคะเจ๊ อาจารย์แกไม่ได้พูดอะไรซะหน่อยแหม เซนซิทีฟ ให้เจ๊ชนนิชา มีใครตายได้ไง กูฟังกูยังเฉยๆอยู่เลย อีเจนี่แบบ อ่อนแอด้านอารมณ์นะคะ อ่อนแอด้านอารมณ์นะเดี๋ยว อย่ามาอ่อนแอ <laughs> ทักทายค่ะ อย่ามาอ่อนแอนะฉันไม่ชอบ ฉันชอบผู้หญิงแข็งแรงจริงๆเจ๊ก็เป็นผู้หญิงแข็งแรงล่ำซำนะตัวล่ำตัวซำนะ จะมาร้องไห้ ไม่ไลฟ์ในตอตอด้วยเอาไม่เลยครับปากขี้เหี้ยแบบนี้ไลฟ์ในตอตอไม่ได้ครับ ถ้าเกิดไลฟ์ในตอตอป่านนี้ปิวไปแล้วครับ <laughs> นะพี่แฮปปี้ไทม์เชื่อผมเถอะ ตอนนี้ต้องเลือก คุณพุทธะยังเลือกต้องอยู่ใน YouTube เลย นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะพูดในลักษณะแบบนี้ในตอตอเนี่ยโอ้โหมึง เดือนหนึ่งน่าจะเจอกันประมาณ 2-3 ครั้งนะครับตอตอที่อยู่ตรงนั้นผมบอบบางมาก ผมเปรียบเสมือนผ้าพับไว้ เปรียบเสมือนเด็กทารกที่กำลังหลงรักธรรมชาติ แต่ก็อยู่ในเนี้ย YouTube เหรอ ยาวจ้า แต่งกร8สักกรครับนะดีจ้ะพี่เก๋ สรุปอาจารย์จตุรงค์ ไม่ไปวัดแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่ทราบครับ ดูซีรีส์มาพอดี เป็นคน เซนซิทีฟนะอ่ะเดี๋ยวเราลองแต่งกรดูสักอันหนึ่งสัมผัสดูดิว่ากูจะสัมผัสดีกว่าไหม กรแปะมันต้องสัมผัสใช่ไหม โหน วันนี้ เอาอะไรดีวะเดี๋ยวก่อนกูแต่งสดๆเลยโหนวันนี้ ไม่เอาคือเขาโหนไม่ได้ ฟัง วันนี้ รู้สึกดี มากล้น เพราะ อดทน นั่ง เล่า อยู่ ขานขาน <laughs> เอาไหม ฟังวันนี้รู้สึกดี มีมากล้นเพราะอดทนนั่งเล่าอยู่ขันขาน พอ ตอน จบ เพิ่งรู้ และทัดทาน <laughs> เฮ้สัมผัสไว้สัมผัส นะ ท่านเลวัดยังโดนเลยใช่ไหม อย่า เอาล่วงกูล่วง เอาล้างไม่ดีแล้วกูล้างไม่ดีแล้ว นะ แต่งกรขายน้ำพริกเหรอแต่งกรขายน้ำพริก ของดี มีให้แดก แต่ ไม่แดก เดี๋ยว กู จะเอา ไป กระแทก <laughs> ว่าแต่งกรขายน้ำพริกว่าเดี๋ยวจะขายไม่ได้นะกูว่าเดี๋ยวจะดูออกแนวขายไม่ได้นะกูดูแล้ว <laughs> เรื่องร้อนโหนกระแสชี้ชัด พระฆราวาสปะทะเดือด ดังเสียง อะไร อะไร อีเจ้บันเทิงเริงรมย์อะไร <laughs> ทำไมกูต้องตะโกนด้วยวะ พอเหอะไม่ใช่ทาง แล้วเราอ่ะใช่ทางเธอป่ะล่ะ แล้วเราใช่ทางเธอป่ะ นั่นไงว่าแล้วเชียวมันต้องว่าแล้วเชียวทำไม ตอนเรียนภาษาไทยตอนเด็กกูบอกได้เลยกูแม่งไม่เคยสนใจเรียนเลย จริงๆ ดูเราทำไม สวัสดีครับพี่ต้นปอนะก็เอาง่ายๆเลยวันนี้ในโหนกระแสถือว่าจบได้ดีต่างคนต่างแยกย้าย นักเรียนทุกคนที่ติดตามเรื่องนี้มาก็ สรุปบริบทแล้ว ก็ถือว่า happy ending นะครับ เป็นการจบบริบูรณ์ที่อาจจะมีการคั่งค้างระหว่างอาจารย์จาตุรงค์กับ ท่านมหาอุเทนก็อาจารย์ก็ไปเคลียร์เอง นะครับเคลียร์เองนะครับ นะ หนวดโกนหนวดแล้วเหรอโกนหนวดแล้ว มันรกอ่ะ กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหนึ่งแล้ววันอาทิตย์ ก็พอดีอ่ะไปราชบุรี น้ำพริกมีไว้ให้ท่านสั่ง พี่มาดีนี่เหรอวะ แต่งกร เชิง ลวงอะไรสักอย่างหนึ่งกูอ่าน กูก็มองไม่ค่อยจะเห็นนะ ตาก็ไม่ค่อยจะดีก็ขยันให้กูอ่านจัง แต่งกรเชิงรางวัลน้ำพริก น้ำพริกดีมีไว้ให้ท่านสั่ง อันนี้คือให้กูขึ้นต้นให้กูใช่ไหมเนี่ยเจมาดินีอันนี้ขึ้นต้นให้กูใช่ไหม พระท่านก็น่าจะให้อาจารย์เบียร์ไปขอเข้ามาก็คงเร็วๆนี้ครับนะ ชิงรางวัล กล้าแต่งมาชิงรางวัลกล้ากันมากกล้ายุแยงกูซะด้วย เป็นกูจะไม่กล้ายุหรอกนะ น้ำบิ๊กดีมีไว้ให้ท่านสั่ง เชียต่อไงดีวะ ต่อไม่ได้มันก็เดี๋ยวกูจะดูโง่ด้วยไม่เดีย ก็ตั้งค่าให้ สิริอ่านสิคะ แค่คำว่ารักแค่นี้ ต้องตั้งค่าด้วยเหรอ มันไม่ต้องตั้งค่ามั้งคำว่ารักอ่ะมันน่าจะมีค่ามากกว่านะ ที่ พี่ว่าเขาจะหยุด เหรอ หนูว่าเขาไม่หยุด ก็ไม่หยุดก็ต้องเป็นเรื่องของเขานะพี่นก มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับ ในเมื่อสาธารณะเนี่ย เขาเห็น นะเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาตัดสิน ถ้าตัวท่านเองยังไม่หยุด นั่นคือบริบทที่ท่านต้องได้รับ ฉะนั้น ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งที่ ท่าน ไม่ควรที่จะกระทำต่อเพราะท่านอย่าล้อเล่นกับระบบ อันนี้สำคัญ แต่ถ้าเกิดท่าน อยากจะลุยต่ออยากจะสู้ต่อ ท่านต้องสึก ออกมาเป็นฆราวาส เพราะไม่งั้น ผ้าเหลืองเนี่ย มันจะแปดเปื้อน ท่านไม่เห็นต่อ คนอื่นหรือไม่เห็นตัวเองท่านต้องเห็นแต่ลูกวัด และก็วัดชนะสงคราม ผมเนี่ยไปวัดชนะสงครามบ่อยนะครับเพราะว่าผมจะไปไหว้เสด็จท่านอยู่ประจำ เวลาผมจะทำงานหรือผมจะ ทำประกอบกิจการงานใหม่อะไรก็แล้วแต่ผมจะไปขอพร นะครับ พระประธานใน อุโบสถนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมี พ่อขุน ตั้งอยู่นะครับฉะนั้นพี่รักสวัสดีครับฉะนั้นคือผมเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะ เดินทางไปบ่อยวัดชนะสงครามเนี่ย พี่เดีย อ้วนขึ้นหรือเปล่าไม่ได้มาดูไลฟ์เป็นอาทิตย์ ไม่รู้อ่ะอ้วนป่ะเดี๋ยวว่าเดียไม่อ้วนนะ เดียก็เหมือนเดิมเท่าเดิมนะ เจม